ซ่อนมรดกหนึ่งร้อยล้านไว้กลางป่าระนอง อาณาจักรสีขาวมุกดานรินทร์รักษ์ สองพระเอกชิงตำแหน่งเขยถ่อมตัวแม้เป็นเศรษฐีรวยสูสีอ้ำจัดเป็นนักแสดงสาวที่กำลังมาแรงเลยทีเดียวสำหรับนางเอกสาวมุกดานรินทร์รักษ์จากละครเรื่องหลายต่อหลายเรื่องของวิกหมอชิตถึงแม้งานแสดงจะทำให้คิวสาวคนนี้แน่นเอียดแต่เมื่อถึงเวลาว่างมุกดาก็ตั้งหน้าตั้งตาลุยธุรกิจโฮมสเตย์บ้านในมงที่จังหวัดระนองกับครอบครัวเจ้าตัวออกปากอยากให้ทุกคนได้สัมผัสประสบการณ์ใกล้ชิดธรรมชาติในราคาที่น่าประทับใจสาวมุกดาเผยว่าจริงๆแล้วบ้านในมงเป็นธุรกิจของที่บ้านค่ะพี่ชายกับแม่ช่วยกันทำ ทำมาเป็นปีที่สองแล้ว หนูเองไปร่วมด้วยในปีนี้บ้านในมงเป็นภาษาใต้แปลว่าบ้านที่อยู่ชนบท ซึ่งตอนนี้เรามีที่พักประมาณ หกถึงเจ็ด หลัง ก่อนหน้านี้ที่ตรงนี้เราเคยสร้างบ้านเอาไว้หลังหนึ่ง และชาวต่างชาติมาขอเช่า เช่าเป็นรายปี เพราะเขาชอบธรรมชาติ เขาอยากจะอยู่ แม่ก็เลยบอกว่าปล่อยเช่าไป เพราะยังไงเราก็เข้ามาในสวนบ้านเราได้อยู่แล้ว แต่เราแค่ไม่ได้อยู่ทุกวันแล้วหลังจากนั้นก็ทำเพิ่มอีกจะได้มีฝรั่งมาเช่าอีก คือคิดแบบง่ายๆ เพราะตอนนั้นระนองยังไม่บูมเท่าไหร่ในเรื่องของการท่องเที่ยว จนวันนี้ทางประเทศพม่ามีการเปิดการท่องเที่ยวทางทะเลอย่างเกาะหัวใจมรกต ก็กลายเป็นว่าไปเที่ยวทะเลฝั่งพม่าก็ต้องมาหาที่พักในตัวเมืองระนอง คนที่มาพักเขาก็มองหาที่พักที่ชิลและสบาย บวกกับที่บ้านมีสวนเป็นป่า มีธารน้ำไหล แม่กับพี่ชายก็เลยคิดกันว่า เออ งั้นเราทำเพิ่มไหม รองรับนักท่องเที่ยวก็เลยเกิดขึ้นมาทีละหลังทีละหลัง ตอนแรกกะให้ฝรั่งเช่า ก็เลยกลับกลายมาเป็นโฮมสเตย์ ซึ่งมีคนเริ่มรู้จักและมาพักเรื่อยๆค่ะ เราเน้นความเป็นธรรมชาติค่ะ ส่วนมากจะเป็นบ้านไม้ คือเหมือนกับทุกคนหนีความวุ่นวายในเมือง แล้วแบบอยากได้ธรรมชาติ เขาก็เลยรู้สึกอยากได้ธรรมชาตินั่นก็คือไม้ ส่วนใหญ่ไม่ค่อยอยากได้บ้านปูน แต่ก็มีบ้านที่เป็นปูนเปลือยเหมือนกัน แต่ว่าคนส่วนใหญ่ที่ไปพักก็จะชอบบ้านไม้ โครงสร้างที่ทำเป็นสูงๆ เพื่อที่เราจะได้แชร์จำนวนคนนอนได้เยอะ แต่ละห้องที่นอนข้างบนก็จะได้เห็นวิวกว้าง แต่คนนอนข้างล่างก็จะได้เห็นน้ำลำธาร ตัวมุกเองไม่ค่อยได้โปรโมทเท่าไหร่ ก็จะมีลงรูปแล้วขึ้น location บ้านในมงเฉยๆ ก็จะไม่ค่อยได้เขียนบรรยายเท่าไหร่ เพราะเรื่องแบบนี้จะเป็นพี่ชายที่ทำเก่งอยู่แล้ว ส่วนมุกเนี่ยจะคิดแคปชั่นอะไรไม่ค่อยเก่ง ก็เลยเลือกโพสต์รูปเฉยๆ คนก็เลยไม่ค่อยรู้ เพราะคิดว่าเราไปเที่ยวไม่มีใครรู้ว่าเป็นธุรกิจของเรา ต้องบอกเลยค่ะว่าเธอนั้นทั้งสวยและรวยมากจริงๆ ไม่แปลกใจเลยที่จะมีเหล่าพระเอกมาขายขนมจีบกันเพียบ เพราะทั้งสวยทั้งเก่ง แถมยังมีดีกรีเป็นถึงเศรษฐีระนองแบบนี้ ต้องตามลุ้นแล้วล่ะค่ะว่าใครจะได้เป็นเขยระนองของสาวมุกดากันแน่ จับตาดูให้ดีๆเลยค่ะ